สวัสดีครับ สวัสดีครับ กระผม
ครับผม
ผมตำรวจตรี
ตำรวจตรี
จูรี
จูรี
ดิสลี นี่กะ มา เลยบัว เนี่ย ดีเนี่ย มือเกอะฮาลอเดความเปง ตาเกอะคีนาเลเดกอเกวง เซอซือนอนาเลตาหางเกง เซอโยนอเลตาหางเกง โพสาหวยนาเซเตเก เกอนาดอละจออูสุเกวเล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  นี่กะ โทลุยเปรนาเลเกเจงเคลงา สามเมโอนาเปรเซเกเชิงา โทลุยเปรนาเลเกเจงปังา สามเมโอนาเปรเซเกซา โทลุยเปรนาเลเกเจทองา สามเมโอนาเปรเซเกจอลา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  เปรเซซือตะละนา เนนาหูเจีย เนนาเมตะหู เซซือนาเลมู เตนียาอีเน ตาคีลอคีลอ เอา จูรีโซโล่ เล่บอ เล่บอกะ มา โซโล่ มือเกอะฮาลอนาเดความเปรงา เซอซือนอนาเลตาหางเกงา เซอโยนอเลตาหางเกง โพสาหวยนาเซเตเก เกอนาดอละจออูสุเกวเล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  โทลุยเปรนาเลเกเจงเคลงา สามเมโอนาเปรเซเกเชิงนา โ Lui pre na le ke che pa nga. Sa me o ne pre se za. Tho lui pre na le ke che tho nga. Sa me o na pre se ke cha la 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 la. เอา จุรี โซโล่มา อัลลา พร้อมหน้าพร้อมเพรียง วันนี้ไม่ได้เจอกับจุรีนานแล้วเนาะ
ครับ
หลายวันแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เราก็ทำงาน
ครับ
แล้วก็เผี้ยวหญ้าเผี้ยวสวนนะครับ
ครับ
ใครบอกว่าเราไม่ได้ทำงาน เราทำงานทุกวันเนาะ ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่แค่ပမၤတၢ်မး ပမၤတၢ်ပဖဲခုဖဲဆှံ ဒိၣ်ဒိၣ်ဆံးဆံးက့ ပတၢ်တဝံၤဒံးဘၣ် မ့ၢ်ဝံၤဒီးပလီချံလၢလၢနီၤ ချံယၤပတဲလၢ ပှၤကညီလီၤ ယပတဲလၢကၠီၣ်တဲၣ်လဲၣ် ချံန့ၣ် တၢ်တမ့ၢ်
တမ့ၢ်တၢ်ဘၣ်
တမ့ၢ်တၢ်န့ၣ်လီၤ จุรี พูดคุยกับแฟนเพลงนะครับ
ก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องที่ได้ตามพี่จุ้ยก็ดีเหมือนกัน
ถ้าไม่ตามก็ดีเหมือนกันเนาะ
มาตามเรื่อยๆ นะครับ ครับ พี่น้อง ครับ ของเราที่ได้โอกาสเรียนเชิญท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณท่าน สวัสดีครับผม
เรียนเชิญท่าน လၢငၢထီၣ်ပှၤဂၤ မ့ၢ် အဘၣ်ပှ့ၤထီၣ်ခံဒုမ့ၢ် နတိၢ်န့ၢ်ဂၤ
เพื่อเหรอ
နၤန့ၣ် နထီၣ်ပှၤန့ၣ် ยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จุรี ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ